สวัสดีเช้าที่แสนจะสดใส ที่นี่คือกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่แสนจะสุขสบายกับชีวิตดีๆที่ลงตัว แต่เดี๋ยวก่อนนะ นั่นน่ะมันก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนหรอกนะ สวัสดีครับ ผมคือหนึ่งในประชากรแห่งกรุงเทพมหานคร ที่เต็มไปด้วยรถติด ผู้คนเบียดเสียดกันมากมาย รวมถึงสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันและมลพิษ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจะพาทุกคนเดินทางออกจากความวุ่นวาย ไปพักผ่อนกันที่จังหวัดน่าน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  เอาละไปเตรียมตัวกันเลยดีกว่า สำหรับการเดินทางนั้นก็มีให้ท่านเลือกมากมายหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น รถส่วนตัว รถทัวร์ รถไฟ หรือแม้กระทั่งเครื่องบิน โดยในวันนี้เราจะเดินทางกันไปด้วยรถยนต์ส่วนตัว โดยเส้นทางจากกทมไปจนถึงจังหวัดน่าน รวมๆแล้วมีระยะทางกว่า 676 กิโลเมตร สำหรับโซนแรกที่เราจะไปกันนั่นก็คือน่านโซนเหนือ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอำเภอ ปัว เชียงกลาง และท่าวังผา ซึ่งน่านโซนเหนือนั้นจะขึ้นชื่อเรื่องการทำเกษตรกรรมอย่างนาข้าว ด้วยภูมิประเทศที่เอื้อต่อการทำเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นวิวของสถานที่ท่องเที่ยวและที่พักส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยทุ่งนา ส่วนจะมีสถานที่ไหนบ้างนั้น ตามไปดูกันเลย และที่แรกที่เราพามานั้นก็คือ ตูบนาไทยลือหรือตูบนากาแฟ ตั้งอยู่หน้าวัดภูเก็ตอำเภอปัว จะเป็นร้านกาแฟคาเฟ่วิวทุ่งนาพาเพลินเจริญหูเจริญตา ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ทุ่งนาเขียวขจี ซึ่งเราสามารถนั่งจิบกาแฟชมวิวชิวๆหรือจะให้อาหารน้องปลาแสนน่ารัก ไปจนถึงการถ่ายรูปที่นี่ก็มีชุดไทยลื้อให้เช่าด้วยนะสำหรับใครที่อยากไปชมวิวทุ่งนาเขียวขจีสีสวยๆ เราแนะนำให้ท่านไปช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะครับ นอกจากวิวทุ่งนาแล้วก็ยังมีดอยสวนยาหลวงที่อำเภอท่าวังผา ซึ่งที่นี่นั้นก็ไม่ธรรมดา เพราะเป็นดอยปลูกกาแฟแหล่งใหญ่ของประเทศกันเลยทีเดียวเชียว แถมบนยอดดอยก็ยังมีทะเลหมอก ที่รอให้เราไปยืนหนาวปากสั่นรับเช้าวันใหม่กันอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาละโซนต่อไปที่เราจะไปกันนั้นก็คือน่านโซนกลาง ซึ่งจะประกอบไปด้วยอำเภอเมือง อำเภอภูเพียง และอำเภอสันติสุข ซึ่งจุดเด่นนั้นจะอยู่ที่ศิลปะวัฒนธรรม เพราะน่านโซนกลางนี้จะมีวัดที่สำคัญอยู่มากมาย ไปดูกันดีกว่าว่าจะมีวัดอะไรกันบ้าง วัดแห่งแรกที่เราพามานั้นก็คือ วัดพระธาตุแช่แห้ง ที่อำเภอภูเพียง เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวน่าน ที่มีอายุราวๆกว่า 600 ปี และยังเป็นพระธาตุของคนที่เกิดปีเถาะอีกด้วย เรียกได้ว่าใครที่มาน่านจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด ขยับเข้ามาที่อำเภอเมืองกันบ้างดีกว่า ที่นี่ก็จะมีวัดศรีพันต้น ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองน่าน เป็นวัดที่มีความโดดเด่นด้วยตัววิหารภายในวัด ที่มีสีทองงามเด่นเป็นสง่าอร่ามตาน่าดูชม แถมด้วยจิตรกรรมปูนปั้นพญานาคเจ็ดเศียรเฝ้าบันไดทำให้วิหารแห่งนี้มีความงดงามเป็นอย่างมาก ส่วนอีกหนึ่งวัดที่จะพลาดไม่ได้เลยถ้ามาเที่ยวที่จังหวัดน่าน นั่นก็คือ วัดภูมินทร์ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง เป็นวัดชื่อดังของจังหวัดน่าน ที่มาของภาพวาดฝาผนังปู่ม่านย่าม่าน หรือที่เรียกกันว่า ภาพกระซิบรักบรรลือโลก จนเป็นภาพวาดที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองน่าน มาถึงโซนที่ 3 กันแล้ว นั่นคือน่านโซนตะวันออก ที่โซนนี้จะมี2อำเภอด้วยกันนั่นคืออำเภอบ่อเกลือและอำเภอแม่จริม เป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ในร่องหุบเขา ระหว่างทิวเขาดอยภูคา และทิวเขาหลวงพระบาง สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของที่นี่ก็จะมี หมู่บ้านสปัน เป็นชุมชนเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของหุบเขา และมีลำธารไหลผ่าน ใครจะมาเที่ยวที่นี่ แนะนำให้มาช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว เพราะจะได้สัมผัสบรรยากาศชุ่มชื่นของป่าไม้และสายหมอกที่ปกคลุมไปทั่วภูเขา อีกหนึ่งสถานที่ที่ผู้คนที่มาเที่ยวนั้นต่างพากันไปถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย โดยถนนเส้นนี้ถูกเรียกว่าถนนลอยฟ้า ถนนเส้นนี้นั้นจะมีสองฝั่งจากอำเภอปัวไปอำเภอบ่อเกลือ และจากตัวเมืองไปอำเภอบ่อเกลือ เป็นเส้นทางที่เราจะได้สัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ทั้งภูเขาและสายหมอก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่น่าสนใจเลยทีเดียว มาถึงโซนสุดท้ายกันแล้ว นั่นคือน่านโซนใต้ จะมีอำเภอเวียงสา อำเภอหน้าน้อย และอำเภอหน้าหมื่น โซนนี้ก็จะมีอุทยานแห่งชาติอยู่2แห่ง นั่นคืออุทยานแห่งชาติขุนสถานที่อำเภอหน้าหมื่น และอุทยานแห่งชาติศรีน่านที่อำเภอหน้าน้อย ซึ่งเป็นที่ตั้งของดอยเสมอดาว โดยไฮไลท์ของโซนนี้ก็จะเป็นการมาตั้งตี้กางเต็นท์รับอากาศหนาวกันบนยอดดอย บอกได้เลยว่าใครที่ชอบอากาศหนาวได้หนาวสะใจกันแน่นอน สำหรับใครที่ต้องการท่องเที่ยวแบบชมความงามของศิลปะวัฒนธรรม แนะนำให้ไปเที่ยวน่านโซนกลาง ส่วนใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติ เราแนะนำให้ไปที่น่านโซนเหนือและโซนใต้ แต่ถ้าใครชอบการท่องเที่ยวแบบชุมชนแล้วล่ะก็ต้องไปที่น่านโซนตะวันออกเลย และก็จบไปแล้วสำหรับการพามาเที่ยวน่านของเรา และน่านยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมาย ที่รอให้ทุกคนได้มาสัมผัสกัน สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนได้ออกไปท่องเที่ยวในประเทศกันเยอะๆ เพราะยังมีสถานที่ที่สวยงามอีกมากมาย แล้วไปเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย